สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้มันสำปะหลังห้านาทีน้ำผึ้งนะคะ โอ้ยเพลีย เพลียแป้งลงยอด นี่ เต็มเลย อันนี้ก็เอามาวางไว้เฉยๆจนเขาแตกนะคะ ก็จะปล่อยให้เขาขึ้นต้นก่อน อันนี้ก็เป็นพริก แต่ก็เริ่มมีเพลี้ยอ่อนลงนะคะ ไม่ต้องดูปล่อยเลยนะคะ จะให้มองดูที่ไถไว้ รกรกนะคะนี่ อันนี้ก็หยอดถั่วพูไว้ ปลูกนะคะ ไม่ได้หยอด ยันไม้ปักนู่น ยังไม่มีเวลาถอนหญ้า ไปไหนมาละเจ้าเลอะเทอะ ฮะ กินยาถ่ายพยาธิไปแล้วนี่ ยาเห็บหมัดด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเขือเจ้ามะพร้าวที่บาลังพยอมเพาะไว้เยอะเลย ไปอยู่กับลูกกลับมาเหลือสี่ต้นนะคะ อันนี้ก็ เมื่อวานพอฝนเริ่มซาเม็ด คือฝนจะลงเม็ดพรำๆตลอด พอซาเม็ดบาลังพยอมก็ออกมาปักค้างนะคะ ก็ปักแบบธรรมดาธรรมดาชาวบ้านทั่วไปนะคะ ไม่ต้องขึง ตาข่าย เมื่อก่อนนี้ปลูกขายก็ขึงตาข่าย โอ้โห ไม้ค้ำหัก หมดเลย ตาข่ายยุ่งเหยิงหมด รื้อยากมาก อันนี้ก็เป็นมะกอก มะกอกฝรั่ง พอจะยอดสวย แมงเต่า ที่เคยบอก นี่ค่ะ มาแอบอยู่นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ มาแอบอยู่นี่นะคะ อุ้ย เนี่ย เขาจะทำเป็นร่วงนะคะ อันนี้เมื่อวานนี้ก็เอาน้ำส้มกับ เหล้าขาวที่มีอยู่ ฉีด ก็ไม่รู้เขาไม่ตาย นี่ค่ะ หรือไงเอ่ย เขาร่วงลงมาเนี่ยเขาบินไม่ได้ โอ้ยเขาตายจริงๆด้วย ก็คือเป็นเหล้าขาวนะคะ เนี่ยอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเนี่ยค่ะ เขาก็กินเหมือนกันหรือจะเป็นลูกของเต่า เต่าแดงๆเมื่อกี้นะคะ เยอะมาก ก็ลองฉีดดูเมื่อวานนี้ พอดีเลยเครื่อง รวน อันนี้ก็มาปลูกใหม่นะคะมะกอ มาปลูกเมื่อวานนี้ตอนเย็น ใกล้ๆค่ำนี่ค่ะ ก็มาปลูกใหม่ อยู่สามสี่หลุมปลูกไปวันละเล็กละน้อยอันนี้หญ้าที่ตัดไว้เริ่มแตกแล้วนะคะ นี่เห็นละมุด ใบเริ่มสวยขึ้นมาก็ดีใจ หลังจากที่ถางป่าออกไป ใบเขาไม่มีเหลือเลยนะคะนี่ค่ะเขาแตกขึ้นมาใหม่นี่ก็ชื่นใจแล้วนะคะ ใบกำลังอ่อนๆ อันนี้ก็เป็นละมุด กระสวยมาเลยนะคะ ถั่วฝักยาวก็ พอปักค้างปุ๊บเขาก็เริ่มพันเลยนะคะปลูก ปักเมื่อวานตอนเย็นนะคะ นี่ ปักเมื่อวานตอนเย็นวันนี้ เขาเขายาวเป็นคืบเขาพันได้เลยนะคะพันเองโดยที่เราไม่ต้อง ไปจับปัก ก็ยังเหลือบวบนะคะ ก็ทำไม่ทันเพราะฝนลงเม็ดนะคะฝนลงเม็ดพรำๆนี่บ้านไร่วังพยอมจะไม่ค่อยออกมาทำงานข้างนอกนะคะ นี่อันนี้เป็นกระเจี๊ยบโบราณขึ้นเอง เมล็ดพันธุ์เขาไม่เสียหาย อันนี้ก็เป็นน้อยนาที่จะรอคิวปลูก ส่วน มะกอชุดนี้สงสัยจะต้องถอนทิ้ง ปลูกแล้วไม่ได้ผลเหลืองหมดนะคะ คือไม่สมบูรณ์แล้วอันนี้ก็น้อยหนาก็รอ ส่วนอันนี้เป็นกล้วยก็ยังไม่ได้ลงดินเลยนะคะเป็นกล้วยที่ ยายข้างบ้านให้มาก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ส่วนตรงนี้ก็เป็นแฟงนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ดินจะไม่ค่อยดี แฟงไม่ค่อยไม่ค่อยงาม เดี๋ยวต้องเอา ปุ๋ยคอกมาโรยสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนตกพรำๆฝนไม่ตกแรงเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง นี่ค่ะ ก็จะปลูกไว้สามสี่ต้น นี่อันนี้ต้นเขา ยาวเกินไปบาลังพยองก็ตัดยอดออกนี่เขาแตกเต็มเลยนะคะ ก็เรียกว่าไม่ตายแล้ว มะเขือพวงเป็นพืชที่ตายยาก ส่วนแถบใน สวนคนตานี่ค่ะรกมากๆเลยนะคะ ยังไม่มีเวลาเลย เดี๋ยววันนี้จะต้องเอาเครื่องออกไปให้ช่างเขาดูนะคะ แวะมาดูหน่อไม้ หน่อไม้ใช้ได้อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ในกอนี่นะคะ สองหน่อ นี่อีกหนึ่งหน่อ แล้วก็หน่อเล็กอีกนะคะ ก็ เรียกว่าไม่ขาดแคลนเรื่องหน่อไม้กินนะคะ ทั้งปีนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็หน่อยาวแล้วนะคะ นวลข้างนอก ก็เดี๋ยววันนี้จะต้องจัดการ เอามาสับหรือเอามาดองนะคะ เก็บไว้กินช่วงหน้าแล้งนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้น ธนูคันศรนะคะ ธนูคันศร ธนูลูกศร ก็เป็นหลายต้น อันนี้มิกกี้เมาส์นะคะ เดี๋ยวจะเอาลงปลูก อันนี้ก็เป็นพุทธสามสีนะคะ ไม้ดอกหอม อันนี้ก็ หอมเจ็ดชั้น ที่เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ ยังอยู่ในกระถาง อันนี้นึกว่าจะตายสูญพันธุ์กับงามกว่าใครเลย ทนแล้งดีมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเดื่อฝรั่งของบ้านไร่วังพยอมนะคะ จากต้นแม่ นึกว่าจะไม่รอดไม่เหลือเหมือนกันนะคะ ก็กลับโชคดี ที่ยังเหลือรอด ปักชำไว้เล่นๆกับติดแล้วก็งามดีช่วงที่ไม่อยู่ก็ยังไม่เป็นไรนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นกุ้ยช่ายที่กลับมาแล้วตัดไว้ เริ่มงามอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปใส่ผัดหมี่หรือผัดไทยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นต้นกล้ามะนะมะละกอฮอลแลนด์นะคะ เดี๋ยวจะแสะนะคะ แสะแยกทีละสองสามต้นแล้วก็เอาไปวาง กับดินเลย คือไม่ตัดรากนะคะ แต่ที่ พาไปดูเมื่อสักครู่นี้ คือบ้านไร่วังพยอมตัดรากหมดแล้วนะคะ ก็คือ ป้องกันไม่ให้เขา ต้นสูงจนเกินไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นข้าวพรรษาดอกสีขาว เหลืออยู่ต้นเดียวจริงๆเลย ทั้งๆที่มีอยู่หกเจ็ดกระถางศูนย์พันไปเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าใบไม่ค่อยสวยเลย อันนี้ก็เป็น ดอกสีเหลืองจะมีทั้งช่อยาวแล้วก็ช่อสั้นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นของป้าส้มที่ว่าดอกสีเหลืองนะคะ ก็ยังอยู่ในกระถาง อันนี้ก็เลยย้ายกระถางออกมาส่วนอันนี้เป็นของ พี่บัวนะคะ ช่องป้าบัว ปลูกผักสวนครัวนะคะ บอกว่าเป็นสีชมพูก็รอลุ้นกันนะคะ รอดนะคะตอนแรกคิดว่าจะไม่รอด ก็ รอลุ้นกันไปนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นครีบปลาวาฬที่รื้อออกมาจาก ข้างหลังนะคะที่ต้นมะขามเทศทับ คิดว่าเน่าหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู พืชผักสวนครัวไม้ประดับนะคะ นี่หอมเริ่มยุบลงอีกแล้วนะคะ ป้าบัวบอกว่าให้ย้ายเข้าร่มจะเอาไปไว้ร่มตรงไหนดี กำมังก็นักหนักวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ